The wheels on the bus go round and round, round and round, round and round. The wheels on the bus go round and round, all through the town.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Let's Go Eat and Travel นะคะ ช่องของคนชอบกินและชอบเที่ยวค่ะ วันนี้นะคะพี่กุ้งก็จะพาไปเที่ยวนะคะ ที่สวนเบญจกิติค่ะ
อาจจะมีหลายๆคนนะคะที่สับสนว่าสวนเบญจกิติกับสวนเบญจสิริเป็นที่เดียวกันหรือเปล่า
จริงๆแล้วมันเป็นคนละที่กันนะคะ ที่พี่กุ้งจะพาไปเที่ยววันนี้ก็คือเป็นสวนเบญจกิติค่ะ เพื่อนๆคนไหนนะคะมาทาง BTS นะคะ ก็สามารถที่จะลงที่สถานีอโศกได้ค่ะ หรือบางคนก็อาจจะสะดวกใช้ MRT นะคะ ก็สามารถที่จะมาลงที่สถานีสุขุมวิทได้เลยค่ะ
The wheels on the bus.
สำหรับวันนี้นะคะพี่กุ้งก็ใช้ MRT นะคะ มาลงที่สถานีสุขุมวิทค่ะ
The bus goes beep, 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 beep.
และหลังจากที่พี่กุ้งนะคะออกจากสถานี MRT ตรงสุขุมวิทนะคะ แล้วพี่กุ้งก็จะเดินไปที่บันไดของ BTS อโศกค่ะ และเดินไปเรื่อยๆนะคะ จนสุดทางแล้วก็เลี้ยวขวาค่ะ แล้วก็เดินลงบันไดลงไปค่ะ
แล้วก็เดินไปทางขวาชิดขวาไปเรื่อยๆนะคะ ก็เดินประมาณ 4-500 เมตรค่ะ ก็จะถึงทางเข้านะคะสวนเบญจกิติแล้วค่ะ
People on the bus go up and down, up and down, up and down. The people on the bus go up and down, all through the town.
และในสวนสุขภาพแห่งนี้นะคะ ก็มีข้อห้ามประมาณ 11 ข้อตามนี้เลยจ้า สวนสุขภาพแห่งนี้นะคะ มีเนื้อที่ทั้งหมด 450 ไร่ค่ะ และตั้งอยู่บนพื้นที่ขององค์การยาสูบแห่งประเทศไทยค่ะ และที่นี่นะคะก็เปิดบริการทุกวันตั้งแต่ตี 5ถึง 3 ทุ่มค่ะ
สวนสาธารณะที่นี่นะคะก็เป็นสวนสาธารณะต้นแบบเชิงวิเวศเพื่อสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืนค่ะ
สำหรับเพื่อนๆที่มารถส่วนตัวนะคะ ประตูทางเข้าออกที่นี่จะเปิดปิดเป็นเวลาค่ะ ช่วงเช้าจะเปิดตี 5ถึง 9โมงเช้าค่ะ ส่วนช่วงบ่ายจะเปิด 4โมงเย็นถึง 3ทุ่มค่ะ กำหนดการเปิดใช้สวนป่าเบญจกิติเฟสใหม่ อย่างเป็นทางการก็คือวันที่ 12 สิงหาคม 65 นี้ค่ะ
ซึ่งกรมธนารักษ์ร่วมกับกองทัพบกพัฒนาเฟสใหม่ ให้เชื่อมต่อกับสวนเบญจกิติเฟสเดิมค่ะ เพื่อเป็นสวนป่าใจกลางกรุงเทพสืบต่อไปค่ะ
Beep, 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 beep. The horn on the bus goes beep, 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 all through the town.
ถ้าถูกใจคลิปนี้ก็ควรกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะคะเพื่อจะเตือนไม่ให้พลาดคลิปถัดไปค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย